สำหรับการแพ็คนี้ก็จะปล่อยให้เป็นหน้าที่พี่นันไปครับ เดี๋ยวเราไปดูลูกชายพี่นันเตรียมผักกูด โอ้ต้นพันธุ์เนาะ
ต้นพันธุ์ โคซารี
โคซารีภาษาเกาหลี
ตอนนี้ต้อง in trend
in trend inter go inter
ตอนนี้ เกาหลีมาเราต้องโคซารี
ครับเดี๋ยวเรา ไป เอาต้นพันธุ์ขึ้นจากกะละมังเตรียม อันนี้ต้องแพ็คต้องอะไรให้เขาด้วยไหมพี่ใส่ถุงเฉยๆ
ก็ใส่ถุงใส่ถุงให้เฉยแต่คือว่าให้น้ำมันให้มันสะเด็ดน้ำอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวพอน้ำมันหล่นในถุงมันจะหนักเกิน
อ๋อ อ๋อไม่ให้มันหนักมากเนาะ ครับ
จ้ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ ตอนนี้ก็ทุกคนทั้งครอบครัวกำลังช่วยกันเตรียมต้นพันธุ์สำหรับส่งลูกค้าครับเพราะลูกค้าจะมารับแล้วนะครับ
ลื่นวะ หนูยกเตียงอันนี้ไปไว้วางไว้นู่นไว้ นอนเล่นตรงนู้นตัว
เออ
เล่น
ถึงที่เอาของมาให้ด้วย
อันนี้คือต้นพันธุ์ ที่เตรียมไว้ให้ลูกค้านะครับ คันนี้เปล่าพี่
อะไรนะ
คันนี้เปล่าไม่ใช่หรอกเนาะ
ไม่ไม่ไม่เพิ่งหนองท่าเอง
อ๋อ
ก็จับมา เขาบอกว่าเขาไม่ถนัดไอ้ เทคโนโลยี
ผมเปิดใส่กับเครื่องเสียงรถเลยเปิดบลูทูธใส่ฟังเสียงเอา ผมขับรถไม่เก่งหรอกแต่ผมก็ไปได้ทั่วเหมือนกัน <laughs> เพราะพึ่ง Google อันนี้คือต้นพันธุ์นะครับสำหรับเตรียมเอาไว้นะครับ ส่งลูกค้าอันนี้ก็เรายกออกจากน้ำ ให้มันสะเด็ดเนาะ
ใช่
ให้มันสะเด็ดน้ำเพราะน้ำหนักมันจะได้เบาๆหน่อย
เวลาไปเดี๋ยวน้ำซัดไปหมด
อันนี้กี่ต้นนะพี่
4,000น่ะทั้งหมด
4,000
ก็คือมัดละ10มัดละ10ต้น
อ๋อ อันนี้มี training วิธีการปลูกให้เขาด้วยไหมพี่
อะไรนะ
มี training วิธีการปลูกให้เขาด้วยไหมพี่
ก็คือให้มาดูที่สวนเนี่ยแล้วบอกไปเลยจบอีตัวเนี่ยมันปลูกง่ายสุดแล้ว
เนอะ
ไม่มีอะไรเลยเอาลงดินมีน้ำรดจบ
หนึ่ง หนึ่งหลุมนี่ใส่มากกว่าหนึ่งต้นไหมพี่
บางคนก็ใส่สองใส่สามแล้วแต่เราส่วนมากแล้วเราก็หนึ่งอ่ะ
ใส่สาม ใช่ถ้ามันแตกเร็วก็น่าจะใส่หนึ่งเนาะ แต่ถ้า
แต่ถ้าบางคนก็อยากจะเน้นที่ว่ากอหนึ่งเก็บยอดเยอะหน่อยก็สองสามก็แล้วแต่เลย
ใช่ ถ้าเนื้อที่น้อยแต่อยากได้ยอดเยอะหน่อยเนาะใส่หลุมละ สามต้นสี่ต้น แต่ควรคำนึงถึง เวลาอนาคตข้างหน้าเวลามันออกหน่อออกยอดนะ
ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวพอมันติดกันอะเนาะ
ถ้าเราปลูกชิดเกินไป
เราจะเอาใส่ถุงไหนไป ถุงนั้นไงถุง
นี่
แพ็คร้อยต้น
ถ้าเก่งๆเหมือนคนอื่นเขานะพี่นันทำเป็นหนังสั้นชีวิตอะไรนะชาวสวน
เกษตร
<laughs> เกษตรกร จาก ช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ พันตัวเองมาเป็น ปลูกผักกูดเป็นอาชีพอย่างเงี้ย
เนี่ยเพราะว่ามันหลุดมาจากตรงไหนสักตรงถึงไม่ค่อยอยากจะให้ไอ้นี่เอามานี่เอามาใส่ตรงนี้
อ๋อ หลุดมาจากเอามาใส่เลยยังไง
เพราะว่ายังไงมันก็ไป
นับแล้วไปที่สวนเดียวกันอยู่แล้ว
นี่อยู่แล้ว เรากลัวลูกค้าแบบว่าแจ็คพอต อ้าวมานับอันนี้เฮ้ยทำไมขาดแต่ว่าไม่รู้หรอกว่า
คนนี้ไงหลุดออกมายังไงมันก็ถอนเกินไปด้วยเลยใช่ไหมพี่
ใช่ กิ่งพวกนี้มันก็ต้องมีหักมี อย่าเผลอเชียวนะหน่อไม้ เผลอไม่ได้นะอยากปลูกไว้สวยๆอ่ะ แต่ถ้าคุณเผลอเมื่อไหร่แล้วก็
เรียบร้อย
ฮัลโหลจ้า พอแล้วใช่ป่ะ เออ อ๋อเออเพิ่งกินข้าวเหนียวไก่
และนี่ก็จะเป็นการแพ็ค
7
ใส่ถุงอันนี้ถุงกี่บาทพี่โอ้ยถุงกี่บาทเอาอีกแล้ว
7
<laughs> อันนี้ถุงละกี่ต้นพี่
9 100
ถุงละ100 ต้น
ใช่ครับ
เดี๋ยวคอยดูผมจะ พูดกวนพี่ช่างใหญ่บ่อยๆพี่ช่างใหญ่หนึ่งถุงจะใส่เกินไหม <laughs> พี่ช่างใหญ่บอกว่าถ้าหลงอะไรนับใหม่
ไอ้นับใหม่ไอ้เหี้ย เท่าไหร่วะนะ 100
เดี๋ยว เดี๋ยวผมส่งรูปให้ภาพนิ่ง
ของเรามันเต็ม
และนี่ก็คือเครื่องที่จะเจาะน้ำบาดาลเตรียมไว้สำหรับปีนี้นะครับ
เจาะเมื่อไหร่เรียกมาช่วยนะ เรียกมาดูมาถ่าย
มาได้มาได้พี่ ขอให้ตรงวันหยุดแค่นั้นแหละ ผมว่าถ้าเขาทำฝายตรงนี้สูงขึ้นอีกหน่อย ผมว่าน่าจะมีน้ำให้ยืดระยะช่วงหน้าแล้งอีกสักหน่อยหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่วางโครงการถ้าดิบแต่ดีในหลวงเขาช่วยอยู่หรอมั้ง
ไม่รู้เราก็ต้องช่วยตัวเองก่อน
ครับ
ก็
เขาไม่ทำให้ก็เอากระสอบปุ๋ยมาวางกั้นเองเลย
อ้าวปีที่แล้วก็กั้น
นะ
เราจะไปร้องเรียกแต่ให้เขาช่วยมันไม่ได้
ครับ และตอนนี้ก็ถึงกระบวนการขนย้ายต้นพันธุ์ ส่งลูกค้าที่จันทบุรีครับ แพ็คถุงละ100เนาะ ถุง นี่แพ็คส่งลูกค้าถุงละ100มัดละ10ต้นเนาะ ถุงละ10มัด เดี๋ยวให้ดูตอนขนต้นพันธุ์ขึ้นรถแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหยุดไว้แค่นี้เดี๋ยวช่วยพี่นั้นเอาขึ้นก่อนให้เสร็จเร็วๆนะครับ แล้วก็มาเดี๋ยวผมถ่ายให้
ถ่ายรูปหน่อยจ้ะ
เป็นการขึ้นของเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นการถ่ายรูป
เดี๋ยวนะให้อาจารย์ถือ
พี่นัน
แดดแรงมองเห็นไหมเนี่ยตัวเอง
ก็สำหรับคลิปเที่ยวสวนผักกูดออร์แกนิก by ช่างใหญ่ที่อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี วันนี้ก็ขอปิดคลิปลงแค่นี้นะครับ ครั้งต่อไปคอยติดตามดูนะครับ ว่าผมจะพาไปเที่ยวสวนที่ไหนนะครับ สวนผักกูดออร์แกนิก by ช่างใหญ่นะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย